วิธีการจำศีลหอยนะครับ หรือว่า ให้หอยเนี่ยหลับนะครับผมเพื่อที่จะทำการส่งให้ลูกค้านะครับ การจำศีลหอยเนี่ยเราจะจำศีลหอยแบบธรรมชาตินะครับ โดยที่ผมจะใช้ ดินจากก้นสระที่ผมเลี้ยงหอยนะครับ เอามาคลุกแล้วก็เอามาผึ่งลมนะครับผม ครับ ขั้นตอนนี้หอยเนี่ยก็กำลัง คายน้ำออกจากตัวนะครับ เพราะว่ามันเข้าใจว่าจะเป็นช่วงฤดูแล้งครับผม มันก็จะทำการจำศีลแล้วก็จะหลับนะครับ พอ ส่งไปหาลูกค้าเนี่ยพอลูกค้าได้รับหอยแล้วปุ๊บเนี่ยก็แนะนำให้ลูกค้าเนี่ย เอาไปแช่น้ำนะครับ ประมาณสัก 1-3 ชั่วโมงครับผม หอยมันก็จะทำการ ตื่นขึ้นมานะครับ เราก็จะสามารถนำไปรับประทานหรือว่านำไปเลี้ยงได้นะครับ ส่วนหอยขมตัวนี้จะเป็นหอยขม พันธุ์เกษตรนะครับ เนื้อสีทอง ลูกโตนะครับ แล้วก็ออกลูกดก นะครับ แนะนำเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆพี่ๆท่านไหนที่สนใจ หอยขมนะครับ สามารถติดต่อกับทางร้านได้นะครับ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยหอยขมของทางร้านเนี่ยออกไปเยอะมากนะครับ อย่างเช่นตอนนี้เนี่ย เป็นตัวอย่างเนาะของลูกค้าท่านหนึ่งครับ จะส่งไปให้ลูกค้าที่นครศรีธรรมราช ครับ ลูกค้าอยากจะเอาไปทดลองเลี้ยงดู ผมก็ จำศีลแล้วก็เดี๋ยวแพ็คส่งให้ลูกค้าครับ ตอนนี้เราก็จะปล่อยให้ โคลนเนี่ยที่เราจุ่มโคลนใช่ไหมครับ รอให้มัน แห้งสนิทก่อนนะครับ น่าจะประมาณสัก1วันนะครับผม ครับ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆนะครับ ตอนนี้หอยมัน กำลังคายน้ำออกจากตัวนะครับ เพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยแห้งมากที่สุดนะครับ ออกเยอะเลย ทางเบิร์ดฟาร์มหอยก็มีหอยจูบนะครับ เป็นหอยขม อย่างเดียวครับ เพราะว่าขายที่หน้าฟาร์มก็ ลูกค้าก็มารับถึงที่ครับผม แต่ว่าจะซื้อไปรับประทานนะฮะ แต่อันนี้จะ เอาไป เลี้ยงนะครับ เพาะพันธุ์ ซึ่งตัวก็โตนะครับผม นี่ฮะ ตัวโน้นก็กำลังคายน้ำออก มาดูใกล้ๆ อีกสัก พักหนึ่งอ่ะ แต่ว่าเวลาผึ่งก็คือผึ่งลมนะครับ อย่าเอาไปตากแดดไม่ได้นะ หอยตายนะครับ แล้วก็การขนส่งก็ขึ้นอยู่ที่ขนส่งด้วยนะครับผม ถ้าเกิดแบบบางทีพัสดุของเราเนี่ย บริษัทขนส่งเนี่ยบางบริษัทนะเขาอาจจะ วางพัสดุเราเนี่ยตากแดดหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ แต่ขั้นตอนการส่งนี่เราจะ ใช้ ฟางข้าวนะครับ หรือไม่ก็เป็นกระดาษตัดย่อยนะครับวางไว้นะครับ ขอบคุณลูกค้าที่ สั่งซื้อเข้ามานะครับผมแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆครับที่ดูคลิปวิดีโอคลิปนี้ครับผมยังไงก็ฝากเป็นความรู้นะครับผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าตัวผมเองก็เป็นมือใหม่ <laughs> ปกติขายแต่ให้ลูกค้าตามบ้านนะครับผมไม่ค่อยได้ส่งออนไลน์เท่าไหร่ครับ โอเคขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ